เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united มาพูดถึงเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ ซิตี้กันบ้างนะครับหลังจากที่กำลังถูกพิจารณาคดี หนึ่งร้อยสิบห้า คดีในเรื่องของการผิดกฎการเงินตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็คดีนี้เนี่ยก็จะสิ้นสุดกันในช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับเราก็จะได้รู้ผลตัดสินแล้วว่าคดีต่างๆนั้นผิดจริงแล้วก็ถูกจะอาจจะถูกตัดสินว่าผิดความผิดนั้นประมาณหรือว่าขนาดไหนนั่นเองนะครับล่าสุดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้ทำการจัดทำแบบสำรวจนะครับผมถามความเห็นแฟนฟุตบอลนะครับที่มีต่อแมนเชสเตอร์ ซิตี้ว่าสมควรได้รับโทษระดับไหนนะครับกรณีที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องของการละเมิดกฎการเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงด้วยกันนะครับแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับกำลังถูกระบุว่าทำทำความผิดนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงินโดยการใช้เงินมาอย่างต่อเนื่องหลายซีซั่นนะครับและหลังจากปล่อยให้เรื่องราวนี้มาคาราคาซังนะครับมาอย่างยาวนานในที่สุดการพิจารณาคดีดังกล่าวนะครับก็ถูกกำหนดให้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมโดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นโดยใช้เวลาประมาณ สิบ สัปดาห์ก่อนที่จะรู้ผลนะครับเท่าที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักนะครับก็ได้มีการเปิดเผยถึงเปิดเผยถึงโทษถึงบทลงโทษนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่จะได้รับว่าไม่หนักหนาถึงขนาดถูกปรับตกชั้นแน่ๆนะครับหรือว่าจะลิบแชมป์แต่พวกเขาจะถูกปรับเงินหลายสิบล้านปอนด์นะครับรวมไปถึงปรับโดนหักคะแนนนะครับสูงสุดราวอยู่ที่ สามสิบ คะแนนด้วยกันต่อกรณีดังกล่าวนะครับทางฝั่งของเบ็ดแฟร์นะครับซึ่งซึ่งเป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้มีการเผยบทสำรวจนะครับมุมมองสำหรับแฟนบอลที่มีต่อคดีดังกล่าวนะครับออกมาจากผู้ร่วมตอบแบบสอบถามมากกว่า สองพัน คนนะครับซึ่งก็ได้ได้ผลว่าส่วนใหญ่เกินกว่าครึ่งนะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้แมนเชสเตอร์ ซิตี้ถูกตัดแต้มมากที่สุดนะครับแล้วก็อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้พวกเขาถูกปรับเงินโดย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องการให้ถูกให้ทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับถูกลิบแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงที่พวกเขาทำผิดกฎนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเป็นที่น่าสังเกตว่าแบบสอบถามดังกล่าวนั้นเปิดกว้างให้ทีมแฟนให้กับทีมแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ซิตี้เข้ามาแสดงความเห็นได้เช่นเดียวกับแฟนบอลทีมอื่นๆนะครับและเสียงส่วนใหญ่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้น เฉพาะสาวกแมนเชสเตอร์ ซิตี้ระบุว่าพวกเขาสมควรได้รับโทษการอาจจะได้รับโทษนะครับซึ่งก็เป็นการปรับเงินมากที่สุดนะครับผมขณะที่แฟนแฟนเสียงส่วนใหญ่ของแฟนบอลจากทีมอื่นนะครับผมก็มองว่าสมควรที่โดนหักแต้มนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของ สอง มุมมองนะครับซึ่งทางฝั่งของเบ็ดแฟร์เนี่ยเขาก็ได้ทำแบบสำรวจและปรากฏว่าแฟนซิตี้ก็คือให้โอกาสแฟนซิตี้ในการเข้ามาทำโพลด้วยแต่แฟนซิตี้ก็มองว่าความผิดของพวกเขานั้นน่าจะมีเพียงแค่ปรับปรับเงินเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีการตัดแต้มแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนทีมอื่นนั้นก็มองว่าเหมาะสมที่สุดก็คือการปรับแต้มนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็มารอดูนะครับผมเพราะว่า หนึ่ง ร้อยสิบห้า คดีก็ต้องบอกว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับที่ที่ซิตี้นั้นกระทำความผิดไปก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูว่าประมาณ สิบ สัปดาห์ด้วยกันนะครับตามตามที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการกล่าวอ้างไว้นะครับว่าอาจจะสิ้นสุดในการพิจารณาคดีแล้วก็จะตัดสินซิตี้อย่างไรนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะถูกเพียงแค่ปรับเงินหรือว่าจะถูกตัดแต้มหรือว่าจะถูกทั้งสองอย่างหรือจะถูกตกชั้นอาจถูกปรับตกชั้นเรามารอลุ้นกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเคสหนึ่งร้อยสิบห้าคดีครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสาม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ